7:19 น.นะคะ ช่วงนี้ Amazing AEC กับอาจารย์เกษมสันต์นะคะ จะพาไปชมความ เก่งของคนไทยนะคะคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก
ค่ะ
ไปอยู่ที่ไหนก็ตาม
ใช่อาจารย์บอกว่าดูแล้วน้ำตาไหล
นั่นคือคาบาเร่นะคะที่อยู่ที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะคะ
<laughs> ค่ะ
จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูภาพกันด้วย
ค่ะ
แล้วก็อาจารย์จะโทรศัพท์เข้ามาเล่าให้เราฟังด้วยนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สบายดีคุณอีฟคุณเซนและท่านผู้ชมครับ
สบายดีค่ะ
สบายดี
นั่นเป็นคำทักทายแบบสปป.ลาวนะครับวันนี้
ค่ะ
ค่ะ
ผมอยู่ที่บ่อเต็นนะครับเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ ที่อยู่ระหว่างชายแดนสปป.ลาวกับจีน อยู่ห่างจากเชียงของก็สัก 200-300 กิโลเมตรเท่านั้นเองแต่ว่าถ้านั่งรถก็นานหน่อย4 ชั่วโมง
ค่ะ
อืม
ที่มาที่นี่เพราะจะมาดูเรื่องการท่องเที่ยวครับเขตเศรษฐกิจพิเศษที่นี่นอกจากเขาจะเน้นเรื่อง การเศรษฐกิจแล้วนิคมอุตสาหกรรมแล้วโลจิสติกส์แล้วเนี่ยนะครับก็ยังเน้นเรื่องการท่องเที่ยวเขาตั้งใจจะดึงนักท่องเที่ยวชาวจีนจาก
ค่ะ
12 ปันนาเนี่ยซึ่งปีหนึ่งเนี่ยเที่ยว10 กว่าล้านคนเลยนะครับ
ค่ะ
โอ้
ให้มาเที่ยวที่นี่
ค่ะ
นะครับทีนี้ที่อยากจะเล่าวันนี้ก็คือคนไทยทั้งนั้นครับที่มาช่วยกันอยู่ที่เนี่ยนะครับตอนแรกเนี่ยอยากให้ดูก่อนว่าเขาบอกว่าคนจีนเนี่ยชอบ4อย่างมันเหมือนคนไทยนะครับอันแรกที่เหมือนคนไทยคือช้อปปิ้งอันนี้แน่นอนที่สุดคุณอีฟคุณเจนก็คงจะคล้ายๆกัน
อ๋อแน่นอนเลย
คลายเครียดค่ะคลายเครียด
นะครับ อีก3อย่างซึ่งคนจีนชอบมากถ้าไปเมืองไทยเนี่ยต้องไม่พลาด3อย่างนี้คือ1ทานอาหารซีฟู้ดอาหารทะเล
ค่ะ
อืม
2คือขี่ช้าง
ขี่ช้าง
3ดูคาบาเร่โชว์คือถ้าไม่ครบ 3-4 อย่างเนี่ยถือว่าไปไม่ถึงเมืองไทยถือว่าไม่ใช่นักท่องเที่ยวจีนแท้
ค่ะ
อืม
ๆนะครับที่นี่เขาก็เลยคุณซีเฟนชุงซึ่งดูแลเรื่องการท่องเที่ยวที่นี่ดูแลเรื่องช้อปปิ้งที่นี่นะครับเป็นคน Singapore ซึ่งรักคนไทยมากเนี่ยก็เลยไปเอาช้างจริงๆเขาอยากได้ช้างไทย แต่ปรากฏว่าค่าประกันค่าอะไรที่เอามาเนี่ยค่อนข้างแพงไปหน่อยสุดท้ายก็เลยไปจบอยู่ที่ช้างของไซยบุรีของสปป.ลาวเองเนี่ยครับ
ค่ะ
ค่ะ
ภาพที่เห็นนี่คือการที่เขาฝึกช้างให้เดินให้คุ้นเคยแล้วก็จะเอานักท่องเที่ยวจีนขึ้นไปนั่
ค่ะ
งครั้งหนึ่งเป็นพันบาทนะครับ
โอ
ทีละครั้งหนึ่งเนี่ยแพงนะครับ
้ ค่ะ
ครับแล้วก็เอาช้างมาอยู่ในพิธีเปิดด้วยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจของการท่องเที่ยวที่นี่ที่เขาทำเนี่ยเขาก็ทำเรื่องโหนสลิงเรื่องสะพานเชือกให้คนเดินไปในป่า คือบ่อเต็นเนี่ยนะครับบ่อเต็นเนี่ยเขามีชื่อเต็มๆว่าบ่อเต็น The Beautiful Land คือเป็นพื้นที่ที่งามมากมีป่ามีอะไรเยอะไปหมดนะครับมีบ่อน้ำสวยที่ผมลงในแฟนเพจเมื่อเช้าเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สวยทีนี้เขาก็เลยทำเป็นสะพานเชือกฮะเดิน
สวยมาก
แบบเดินเทียบกับยอดต้นไม้ดู
อ๋
โอ
ต้นไม้ในป่าไปเรื่อยๆ
อ
้
ดีจังเลยแล้วเราก็ไม่ต้องไปทำลายธรรมชาติข้างล่างด้วย
ได้บรรยากาศมากเลยเหมือนไปเข้าค่าย อืม
ไม่เลยครับไม่เลยครับเสร็จแล้วถ้าเกิดชอบตื่นเต้นก็ยังมีสลิงด้วยนะครับอันนี้อีกเหมือนกันเขาพยายามจะเอาคนไทยมาคนไทยก็เล่นตัวมากสุดท้ายก็เป็นคุณอินทีเดือนสวรรค์ซึ่งเป็นคนสปป.ลาวมาทำภายใน 40 วันก็เสร็จเดี๋ยววันหลังจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังแต่อยากจะพาไปที่โรงละครครับ
โอ้โห <laughs> ค่ะ
โรงละครของบ่อเต็นเนี่ยนะครับที่มีคาบาเร่โชว์นะครับเมื่อวานเช้าก็มีพิธีบวงสรวงพระพิฆเนศซึ่งเป็นเทพ
ค่ะ
ของการแสดงนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมีบวงสรวงอย่างน่าตื่นตาตื่นใจเพราะบวงสรวงแล้วพระอาทิตย์ก็ออกมาทุกคนก็รู้สึกขนลุกกันไปหมดนะครับ
อืม
เสร็จแล้วเนี่ยครับไปดูในห้องแต่งตัวกันดีกว่า
อืม
นะครับคนดูแลตรงนี้คือคุณภูมิพัฒน์พัฒนาพงษ์เนี่ยเธอเป็นมืออาชีพทางด้านนี้นะครับคุณ
ค่ะ
ค่ะ
ซีเฟนชุงก็ไปชวนมา
น้องเอ
เตรียมการนานมากนะครับนักแสดงเนี่ยจองตัวกัน
น้องเอสวัสดีครับ ผมเคยพา
เป็นเดือนๆนะครับกว่าจะมาพอมาบางคนรอกันเป็นปีๆพอมาแล้วเนี่ยดูสิครับอยู่ในห้องแต่งตัว
ค่ะ
ใช่ทุกอย่าง
ค่ะ
สวยงามสาวๆทีมงานผมไม่กล้าเข้าไปเดินประกบเลยนะครับเพราะว่า
นี่สวยทุกคนจริงๆค่ะ
นักแสดงสวยเหลือเกิน
ทีมงานทุกคนเป็นคนไทยหมดเลยเหรอคะอาจารย์
เป็นคนไทยหมดเลยครับคนไทย 100% ที่อยากเล่าในความ
โอ้
Amazing คือคนไทย 100% นักแสดงเนี่ย
ค่ะ
100% คนเตรียม costume คือเครื่องแต่งกายก็คนไทย
เอาไป
ค่ะ
ค่ะ
ปรากฏว่า
นะครับก็เตรียมอย่างหรูหราหลายล้านบาทเลยทีเดียวฉากก็คนไทยแ
คนไทย
อือหือ
สงสีเสียงก็คนไทย
อืม
นะครับเนี่ยครับทั้งหมดเลยแล้วผมอยากให้ดูฉากเปิดนี่เขาใช้เพลง The Queen มา
แล้วนี่ไปรู้จักกันได้ไงครับ
โอ้โหดูแล้วแบบ ขนลุกนะครับว่าคนไทยนี้แบบทำอะไรได้ดีขนาดนี้เต้นออกมาคนจีนนี่ปรบที่มานั่งดูรอบซ้อมกับผมเนี่ยนะครับทุกคนปรบมือกันดังกราวตลอดเวลา
ค่ะ
โอ้โหครบทุกมิติเลย
เห็นไหมครับอันนั้นเป็นเฉพาะตัวเปิดเนี่ยนะครับตัวเปิดก็อลังการแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
มีเพลงหนึ่งเนี่ยซึ่งคุณภูมิพัฒน์หรือคุณน้อยเนี่ยบอกว่าต้องไม่พลาดเลยเป็นเพลงของภาษาอังกฤษแต่ส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองไทยคือเพลงสวัสดี
อ๋อ
สวัสดีนี่เป็นเพลงเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวจีนหรือนักท่องเที่ยวทั่วโลกที่มาดูตรงเนี้ยเวลาได้ฟังเพลงสวัสดีเนี่ยผมมั่นใจว่าต้องอยากมาเมืองไทยเพราะว่าเนื้อหาน่ารักเชิญชวนมาเที่ยวเมืองไทยนะครับอยากให้ฟังสวัสดีหน่อยหนึ่งครับ
ค่ะ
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 เห็นไหมครับอันนั้นเป็นเพลงสวัสดีที่เราใช้ เชิญชวนคนมาเที่ยวเมืองไทยผมว่าจะได้ผลเราฟังเรายังอยากกลับบ้านเราเลยนะครับ แล้วแต่แน่นอนนะครับโชว์คาบาเร่แบบนี้เนี่ยนะครับมันจะต้องมีกลิ่นอายของความเป็นอินเตอร์นะครับก็จะ
<laughs>
ค่ะ
ค่ะ
มีชุดผมอยากให้ดูเป็นซีรีส์ไปเลยนะครับ
ค่ะ
การแสดงชุดของจีนชุดของเกาหลีที่เป็นกลองและรำพัดเนี่ยซึ่งโดยเฉพาะของเกาหลีเนี่ยรู้สึกได้อารมณ์และ นักแสดงนี้แสดงได้อย่างมันมากลองดูนะครับ
โอ้
ครับ
โอ้สวยงามค่ะ
นอกจากจะเป็นจีนเกาหลีแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีของ Indonesia มีอินเดียแล้วก็มีของอิตาลีด้วยนะครับซึ่งแต่ละอันเนี่ยก็จะสะท้อนกลิ่นอายที่ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
โดยเฉพาะอินเดียเนี่ยผมว่าทำได้เวลาเป็นอินเดียก็ทำได้ค่อนข้างอลังการมีกลิ่นอายของอินเดียออกมาเลย นะครับแต่พอเป็นอิตาลีที่เต้นกับเก้าอี้เนี่ยนะครับชุด
ค่ะ
costume ก็ออกดูทันทีเลยว่าเป็นยุโรป
อ๋อ
แล้วก็กลิ่นอายวิธีเต้นเนี่ยผมว่าคาบาเร่ยุโรปก็ทำอะไรของไทยเราไม่ได้เลยที
อ๋อ
นี
เดียว
่
<laughs>
นักแสดงเราเก่งมากเลยนะคะ
เก่งมากครับ แล้วก็เขาซ้อมกันกว่าจะเห็นวันนี้เนี่ยนะครับเขาซ้อมกันวันละ5 ชั่วโมงมา3 เดือนเศษ
โอ้โหแข็งแรง
โอ้โห
ครับซ้อมกันเต็มที่มากเขาตั้งใจมากเพราะว่านี่คือความภูมิใจคนไทย
ค่ะ
ค่ะ
ดูก็รู้แล้วทุกอย่างเต็มที่จริงๆดูก็รู้แล้วว่าทุกอย่างเต็มที่จริงๆไม่ว่าจะเป็น
นะครับและที่ขาด อะไรนะครับ
costume นะคะแล้วก็ฉากเนี่ยโอ้โหจัดเต็มคุ้ม
ใช่
คือถ้าบอกว่านี่ทั้งหมดคือไทย 100% เนี่ยเราจะภูมิใจมากนึกออกใช่
ค่ะ
ค่ะ
ไหมครับและเป็นการแสดงในต่างประเทศซึ่งใครมาดูก็ต้องบอกโอ้โหคนไทยนี่เก่งหรือเลิศขนาดนี้เลยเนาะ นะครับแล้วผมอยากให้ดูการแสดงของชุดเตอร์ลี่จริงซึ่งสี่สาวที่ออกมาแสดงเนี่ยนะครับสวยหมดทุกคนชุดเขาก็สีสวยสดทีเดียว
<laughs>
<laughs>
จริงๆผมต้องขึ้นผมขึ้นไปเล่นกับชุดนี้ด้วยแต่ไม่เอาภาพออกอากาศนะครับเพราะว่า
อ้า
โอ้ย
เขิน
ว
น่าดูน่าดูไม่แพ้กัน
ครับแล้วก็อยากให้ดูฉากสุดท้ายคือฉาก finale นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ดูแล้วอลังการที่สุด
โอ้โห
คือที่เอามาให้ดูทั้งหมดเนี่ยครับคุณอีฟคุณเซนครับ
ค่ะ
ค่ะ
อยากจะบอกท่านผู้ชมรายการว่าคนไทยเราเก่งจริงๆผมนั่งดูอยู่เนี่ยดูแล้วก็ประทับใจรู้สึกคนไทยเรามีฝีมือมากเหลือเกินขนาดมาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะครับ
ค่ะ
จะหาอะไรก็ลำบากแต่ว่าฉากแสงสีเสียง การแสดงทุกอย่างเนี่ยทำออกมาผมคิดว่าดีมากๆอันหนึ่งของคาบาเร่โชว์เท่าที่ผมเคยชมมาเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ผมเนี่ยอดใจไม่ได้ต้องเดินไปยกมือไหว้ทีมงานที่อยู่ข้างหลังนะครับ
อ่า
อื
พวกช่างไฟช่างฉากผมยกมือไหว้เลยบอกขอบคุณมากนะขอบคุณแทนคนไทยคุณกำลัง
ม
ค่ะ
ค่ะ
มาสร้างชื่อเสียงให้กับคนไทยอย่างที่โอ้ผมภูมิใจแทนพวกเราทุกคนดูแล้วคนไทยทุกคนจะต้องภูมิใจ
คนไทยไปดูก็ต้องภูมิใจ
อืม
ใช่ครับแล้วผมก็นึกว่าเนี่ยถ้านักท่องเที่ยวต่างชาติชาติไหนมาดูแล้วบอกว่านี่ทั้งหมดคือไทย
ค่ะ
100% นะเขาจะต้องภาคภูมิใจกับประเทศเราไปด้วย
อืม
อืม
นะครับตรงนี้ต้องขอบคุณทั้งคุณซีเฟนชุงแล้วก็คุณน้อย ซึ่งได้สร้างสรรค์ตรงนี้ไว้นะครับเราก็บอกว่าเนี่ยครับเพื่อนบ้านเราเวลาเขาส่งเสริมการท่องเที่ยวเขาทำได้ขนาดนี้แล้วนะครับเนี่ยใช้เวลาไม่กี่เดือนทำได้ขนาดนี้เพราะฉะนั้น
ค่ะ
เราจะต้องเร่งพัฒนาการท่องเที่ยวของเราขึ้นมาจะได้สนุกสนุกกันแล้วก็แข่งกันด้วยช่วยกันรวยนะครับ
โอ้โหนี่เราต้องลากันไปกับความภาคภูมิใจเลยนะคะอาจารย์หมดเวลาพอดีเลย
ใช่ครับ
ค่
ค่
พบกันใหม่วั
ะ
ะ
นเสาร์ที่หน้าครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์เดินทางปลอดภัยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสบายดี
ตัดมาเป็นภาพเราสองคนนี่
ต้องลาแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมคะแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะกลับมาติดตามความสนุกสนานความน่าสนใจแบบนี้จาก
<laughs> ค่ะ
Amazing AEC แล้วก็อาจารย์เกษมสันต์
อาจารย์น่าจะกลับมา
กันได้เหมือนเช่นเคยนะคะรวมถึงข่าวเช้าวันหยุดของเราก็มานำเสนอข่าวที่อัปเดตนะคะแล้วก็ไม่ให้ตกข่าวกันในช่วงของวันหยุดสุดสัปดาห์แบบสบายๆแบบนี้นะคะวันนี้ขอบพระคุณทุกๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
SMS ค่ะสัปดาห์หน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ